Good morning ตี้โอกินาวะค่ะ วันนี้ปี้นาจะปาแอ่วทะเล ตวยกั๋นมาเลยเจ้า ถนนเส้นนี้มันจะเลียบข้างทะเลไปตลอดเลยนะเจ้า ทะเลแถวโอกินาวะเจ้า ปี้ได้มาแอ่วโอกินาวะ ตี้เกาะอันอิชิทาเกชิมะนะเจ้า ดู ดูปิงทะเลนะเจ้าเนี่ย ตางเพศเปิ้นฮ้องว่านามาโกะเจ้า เยอะแยะเลย แถวโอกินาวะเปิ้นบ่กิ๋นกั๋นอี้หว่า แต่ปี้ โอ้ย ปี้กั๋ว อเลิดอลาดอยู่เนี่ย หันก่อ นอนอเลิดอลาดอยู่แถวเนี่ย เยอะมากเลย อุ้ย ตาย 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 ธัมโมสังฆัง เนี่ยเปิ้นบ่กิ๋นกั๋นน่ะ ดู นอนขลาดขะเลดอยู่เนี่ย ยาย กั๋ว บ่ไหว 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 กั๋วแมงจะเนี่ย สวยจังเลย อากาศดีมากค่ะ แต่ต้องเดินไปไก๋นะเจ้า เพราะตรงนี้มันน้ำลดค่ะ แต่น้ำมันแถวนี้มันมีอยู่ เดี๋ยวมันจะเปียะเดินไปอะ เดี๋ยวต้องเดินไปฝั่งนู้น โอ้ย ดูโขดหิน
あ、降りられた。
<laughs> ดูโขดหิน なんかある？ โอ้ 魚あるわ。 โอ้ ป๋าน้อย ว้าย ป๋า ป๋า ป๋าสีฟ้า ว้าย ป๋าสีฟ้า หันก่อ ยาว パパ またあそこや。 ป๋าแต่ปิงทะเลอะ
うわ、魚いっぱいおるわ。
อุ้ย เนี่ย ปิงทะเล สีดำๆ น่ะ โอ้ย ป๋าสีฟ้านักขนาด เนี่ย <laughs> ป๋าสีฟ้าเนี่ย เนี่ย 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 เอาตาข่ายมาตักเรียกอันเนี้ย เนี่ย เนี่ย ป๋าเนี่ย ป๋าตี้เปิ้นขายอะ เนี่ยนะเจ้า ป๋าตี้เปิ้นขายอันก่อนก็ เนี่ย เอาตาข่ายมาตักนี่เนี่ย อันนี้หยังเจ้า ฮู้ก่อ เอาตั๋วยาวๆ นี่เนี่ย มันบ่ใจ้งูนะ แต่มันเป๋นอะลื่นขึ้นขั้นนะ หัวมัน หัวมันหันก่อ นั่นน่ะ มันดิ้นดุกดิกดุกดิก หัวมันนะเจ้าน่ะ แมงหยังนะ อ้าว มันดิ้นดุกดิกดุกดิกน่ะ ป้า โอ้ย ติลูดอ กุจิ
どうで、どうで、行くで、行って。
ほら。
どうでよ、行くで。
あ、パパやめなさいよ。怖いよ。 มันปากมันดิ้นดุกดิกดุกดิกนะเจ้า หันก่อ
これヘビじゃないわ。
นะ
ナマコの種類や。
ปากมันดิ้นดุก
うん。
ว้าย ผ่อไปตางใดมีแต่ปิงทะเล จังไปจังงาว ปู้นนะ ตั๋วอื่นดูนะ นี่นะเจ้า ปิงทะเลเถื่อน คนโอกินาวาเปิ้นบ่กิ๋นกั๋นเนาะเจ้า อุ้ย บ่เอาแล้ว ผ่อไปตางใดมีแต่ปิงทะเล บ่เอาแล้ว กั๋ว <laughs> ปี้จบคลิปแอ่วทะเลอันโอกินาวาวันนี้เปียงเต้าอี้เนาะเจ้า โอเค พรุ่งนี้เจอกั๋นใหม่เนาะเจ้าเนาะ หวัดดีเจ้า